สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเงินกู้ เงินด่วนผ่าน ATM นะครับ สามารถสมัครได้ที่เพจ Facebook ของเขาเลยนะครับ พิมพ์ไปเลย เงินกู้เงินด่วนผ่าน ATM เพจเขาก็มีคนติดตามประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับ ติดแบล็คลิสต์ก็กู้ได้นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ ครับ ไม่มีการโอนเงินล่วงหน้าใดๆ ไม่ต้องทำบัตรซื้อของ ไม่ต้องเซ็นซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รับเต็มจำนวนอนุมัติ ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่โดนหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผ่อนแบบลดต้น ลดดอกทุกเดือน สามารถขอเพิ่ม วงเงินยามฉุกเฉินได้ ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาส่งเอกสารนะครับ ไม่ต้องไป สำนักงานเขานะครับ เราแค่ตรวจเอกสารทางแฟกซ์นะครับ และอนุมัติได้เลย ทราบผลภายใน 1 วันทำการนะครับ ขอเพียง มีงานประจำในเขตกทมและปริมณฑล รับเงินเดือนผ่านธนาคาร อาชีพและเงินเดือนของคุณจะเป็น ตัวค้ำนะครับ โดยไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นนะครับ เตรียมเอกสารเพื่อส่งแฟกซ์ดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน 3. รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 3 เดือน 4. สำเนาเครดิตบูโร ถ้าติดแบ็คลิสต์นะครับ กู้ได้ขอมา ดูภาพรวมของ วินัยทางการเงินเท่านั้น ก็คือไปขอจาก ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเครดิตบูโรนะครับบอกธนาคารว่า มาขอเอกสารเครดิตบูโรนะครับ รอรับได้เลยภายใน 15 นาทีนะครับ ของไทยพาณิชย์ ใช้บัตร ประจำตัวประชาชนของตนเองค่าธรรมเนียม 100 บาทนะครับสำหรับ ขอเช็คเครดิตบูโรของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สามารถสมัคร ได้ทาง เพจ Facebook เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมสนใจนะครับ ส่ง เอกสารได้ทางไปรษณีย์ นะครับถ้าได้สำเนา ไอ้ แบล็คลิสต์มาแล้วนะครับเครดิตบูโรมานะครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสกรุงไทยก็ส่งได้นะครับ ธนาคารบนมือถือกรุงไทยกรุงศรี นะครับแอปธนาคารออนไลน์ทำรายการผ่านเว็บไซต์ของธนาคารกรุงศรี ต้องมีบัญชีกับธนาคารนะครับ ทำรายการผ่านหน้าจอตู้ ATM กรุงไทยพาณิชย์นะครับหรือว่าโทรไปที่ call center เครดิตบูโร 026431250 นะครับ เมื่อเตรียมเอกสาร ครบทุกอย่างแล้วโทรมาขอเบอร์แฟกซ์ที่ เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นี่ครับนี่ นะครับท่านผู้ชมก็ ลองตรวจสอบดูให้ดีก่อนนะครับถ้าให้เขาให้กู้ให้ โอนก่อนหรือว่า มีค่าเอกสาร ค่าทำสัญญาท่านผู้ชมไม่ต้องกู้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม 100% ก็ได้นะครับ ลองศึกษาดูครับผม